สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงฟักทองใส่หมูสามชั้นกันนะจ๊ะ หมูสามชั้น2ชิ้นเลยวันนี้ ดูวิธีทำกันนะคะ อันดับแรกนะจ๊ะ ตั้งหม้อ เทกะทิลงไปเลยนะคะ ร้อนมาก ใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงอยู่ที่2ขีดนะคะวันนี้ พอพริกแกงละลายเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นลงไปผัดเลยนะคะ หมูมันจะหอมนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ให้หมูมันอมกะทิ วันนี้เราจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นหั่น ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดใส่กะทิเลย หมูเริ่มเด้งแล้วนะคะ พอหมูเริ่มเด้งเราก็ใส่ ฟักทองลงไปเลยนะคะ ใส่ฟักทองที่เราหั่นลงไปเลยจ้า แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ถ้าเราใช้กะทิสดเราก็เติมหางกะทินะคะ แต่นี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ เติมลงไปเลย ให้ท่วมฟักทองนะคะ แล้วก็คน เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาก่อน สัก10 นาทีมาดูกันนะคะ โอเคจ้า ตอนนี้ฟักทองเรา ก็ จะสุกแล้วนะคะ ทอง ต้มฟักทองให้สุกนะคะ เบาไฟลงนะคะ ฉันเย็นมาก พอฟักทองสุกนะคะ เราก็มาปรุงกันนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ อันนี้มันจะออกหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ ใส่น้ำปลาลงไป1ทัพพีนะคะ แล้วก็จะเป็นชูรสนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ชิมดูนะคะ ชิมอร่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่โหระพานะคะ ใส่โหระพาลงไปเลย โหระพาหลังบ้าน กูดเหลือเกิน มันจะมาโหระพาแล้วนะคะ ต้นนี้ หอมมาก โอเคจ้า เป็นอันเสร็จนะคะ ถ้าใครอยากให้มันหอมมากกว่านี้นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่กินใบมะกรูด มันไม่อร่อย ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ถ้าแกงอื่นเราใส่อยู่นะคะ โอเคจ้า แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นนะคะ เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานนะจ๊ะ